เพราะเศรษฐกิจโลกในปัจจุบันได้มีการปรับตัวและเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว โดยเทคโนโลยีดิจิทัลนั้นได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงเศรษฐกิจทั้งในและต่างประเทศ อีกทั้งยังนับเป็นกลไกสำคัญอย่างยิ่งในการเชื่อมโยงโลกเข้ามาไว้ด้วยกันอีกด้วย สำนักพัฒนาอุตสาหกรรมชุมชน กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จึงได้สนองนโยบายรัฐบาล ด้วยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาใช้เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนผู้ประกอบการ ส่งเสริมและสนับสนุนผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน หรือ otop ให้เล็งเห็นถึงการเพิ่มโอกาสทางธุรกิจจากการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และนั่นจึงเป็นที่มาของโครงการประกวด Digital Otop Top ไทย by ดี ไอ พี ซึ่งชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสน บาท โดยครั้งนี้ก็ได้มีการจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวโครงการขึ้น ณ โรงแรมหัวช้างเฮริเทจปทุมวัน ซึ่งได้รับความสนใจจากทั้งแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชน ต่างก็เข้ามาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง
ในยุคของสังคมดิจิทัลเนี่ยนะคะ การติดองค์ความรู้ให้ผู้ประกอบการ otop ตระหนักถึงความสำคัญของ ไอ ที ที่จะเข้ามามีบทบาทในการช่วยการประกอบกิจการเนี่ยนะคะ จะทำให้ต่อยอดในการที่จะทำงานต่อไปของ otop นะคะ ท้ายที่สุดก็คือจะทำให้ otop ของเราเนี่ยเป็นผู้ประกอบการที่มีความสามารถในการพึ่งพาตัวเองนะคะ ซึ่งมันหมายถึงของความยั่งยืนต่อไปค่ะ
โอกาสดีๆแบบนี้นะคะ นอกจากจะได้เงินรางวัลแล้วเนี่ยยังจะได้ความรู้ไปอีกด้วยนะคะ
ซึ่งภายหลังงานแถลงข่าวเพียงไม่นาน ก็ได้รับเสียงตอบรับจากผู้ประกอบการ otop ที่ร่วมกันส่งผลงานเข้ามาประกวดไอเดียการทำธุรกิจ โดยใช้สื่อออนไลน์ในการเพิ่มช่องทางการต่อยอด และขยายโอกาสให้กับธุรกิจของตนเอง ซึ่งมีมากกว่า สามร้อย ผลงานจากหลากหลายผู้ประกอบการ otop ทั่วประเทศ และจะมีเพียง สามสิบ ผลงานที่ผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการเท่านั้น จึงจะสามารถผ่านเข้าไปยังรอบต่อไปได้
เศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยอาจจะมีต้นทุนที่ต่ำลง นะคะเป็นช่องทางให้ขายได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการก็สามารถที่จะคำนวณต้นทุนที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ความเป็นไปได้ของธุรกิจนะคะที่จะสู่เป้าหมายได้เร็วขึ้น
สิ่งที่ผู้อบรมได้ในวันนี้นะครับ เขาจะได้เอาความรู้ไปติดปีกเพิ่มความสามารถในเศรษฐกิจดิจิทัลของเขา
หลังจากที่คณะกรรมการได้พิจารณาคัดเลือกผลงานที่ถูกส่งเข้ามามากกว่า สามร้อย ผลงาน นี่ก็คือโฉมหน้าของ สามสิบ ผู้ประกอบการ ซึ่งมีทั้งเดี่ยวและแท็กทีมกันมาเป็นคู่ โดยแต่ละทีมนั้นต่างก็มีไอเดียเด็ดบวกกับแนวคิดที่โดนใจคณะกรรมการ จนสามารถฝ่าเข้ามายังรอบการอบรมได้โดยงานนี้สำนักพัฒนาอุตสาหกรรมชุมชน กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ได้คัดสรรทั้งวิทยากรที่มากความสามารถ เรียกได้ว่าเป็นกูรูตัวจริงในด้านต่างๆ รวมไปถึงเนื้อหาที่มีความเข้มข้น ครอบคลุมในทุกมิติการทำธุรกิจ และยังอัดแน่นไปด้วย เคล็ดลับกลยุทธ์ต่างๆ โดยเฉพาะด้านการตลาดออนไลน์ จากเหล่ากูรู ที่ขนความรู้มามอบให้กับผู้เข้าอบรมแบบไม่มีกั๊ก ซึ่งการอบรมในรอบนี้นอกจากจะมีเนื้อหาที่เข้มข้นแล้ว ทางคณะกรรมการยังได้เตรียมบททดสอบสุดหินไว้ให้ทั้ง สามสิบ ผู้ประกอบการ เพื่อให้พวกเขาได้พิสูจน์ความสามารถโชว์ไอเดียการทำการตลาดออนไลน์กันอย่างเต็มที่ ซึ่งแต่ละคนนั้นก็ไม่ธรรมดา ต่างก็งัดเอาทุกกลยุทธ์ออกมา present ต่อหน้าคณะกรรมการกันแบบไม่มียั้งอีกด้วย
ถ้าเป็นพรีเซนเตอร์ก็จะขอเชิญคุณอ้ำนะคะพัชราภานะคะมาเป็นพรีเซนเตอร์เรียนกล้าทุ่มทุน เพราะว่ากลุ่มวัยทำงานนี้จะรู้จักคุณอ้ำค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะเป็นประมาณว่าเขาเป็นตัวแทนของการ ขายเครื่องสำอางอยู่แล้วเรียนจะลงทุนคุณอ้ำค่ะเป็นพิเศษเลย
Present ผลิตภัณฑ์หอมหอม by ภูชยา สิ่งแรกที่พี่เจี๊ยบทำคือจะต้องมีเว็บไซต์ส่วนตัวเป็นของตัวเอง แล้วพี่เจี๊ยบก็จะยิง banner ฟุบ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 ขึ้นไปหอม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  พี่เจี๊ยบก็จะมี Google Plus ก็จะมีรูปสวยๆ ภาพพรีเซนเตอร์น่ารักน่ารัก อัดเข้าไปเลยค่ะ ความถี่ที่เข้าใน Google Plus เพื่อที่จะให้คุณไต่ระดับขึ้นมา
เราอยากจะมาจับกลุ่ม segment ใหม่ก็คือตัวผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดช่องปากของสุนัข เราจะใช้การทำ YouTube ค่ะ นอกจากนี้ก็คือเราจะจัดทำเว็บไซต์นะคะ เว็บไซต์ของเราเนี่ยค่ะ เราจะเอ่ออยากให้ติด เอส อี โอ กับ เอส อี เอ็ม อะค่ะ ด้วยการเราจะลงทุนเล็กน้อยด้วยการไปทำเอ่อ Google Ad นะคะ เพื่อให้เว็บไซต์ของเราติดอันดับ หนึ่ง สอง อยู่ในหน้าแรกนะคะ
จาก สามสิบ ผู้ประกอบการที่ต่างมุ่งมั่น ทุ่มเท ในการที่จะฝ่าด่านทดสอบต่างๆ จากทางคณะกรรมการ จนในที่สุดก็ได้ ห้า ผู้ประกอบการที่สามารถผ่านเข้าไปต่อสู้กันในรอบสุดท้าย เพื่อชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท และทั้ง ห้า ผู้ประกอบการที่สามารถผ่านเข้าไปในรอบสุดท้ายนี้ ได้แก่ คุณวรานิช พงษ์เภสัชบัณฑิต จากกรุงเทพมหานคร เจ้าของธุรกิจวรานิช คุณสุพัชชา ลิมติยะโยธิน จากปทุมธานี เจ้าของธุรกิจวรชา คุณชมพูนุชบุญโสภาพจากภูเก็ต เจ้าของธุรกิจพรีมาเพร์ล คุณณัฐยาอภิสิทธิ์เดชาชัยจากพิษณุโลก เจ้าของธุรกิจผู้ชยา และคุณปิยธิดารุ่งสุวรรณจากสงขลา เจ้าของธุรกิจโน้ตติง ซึ่งทั้ง ห้า ทีมนี้จะต้องเข้าไปขับเคี่ยวกันในรอบสุดท้าย โดยแต่ละทีมจะต้องทำการ present ผลงานของตนเองต่อหน้าคณะกรรมการในงาน Thailand Industry Expo สองพันสิบห้า ณ Impact เมืองทองธานี ครั้งแรกและครั้งสำคัญของผู้ประกอบการ otop ยุคดิจิทัล ใครจะเป็นผู้คว้าเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสน บาท ร่วมพิสูจน์ได้ใน Digital Otop Top ไทย by ดี ไอ พี